สวัสดีครับ วันนี้พบกับทีมงานเกษตรพอดีอีกเช่นเคย เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานและบำรุงรักษารถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นรุ่น GH45 ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเกษตรพอดีทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ หลายท่านที่ยังไม่กดติดตามฝากด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ลูกค้าสามารถเลือกชมช่วงที่สนใจในสารบัญใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ไปรับชมคลิปได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นรุ่น GH45 กันนะครับ รถพรวนดินรุ่น GH45 ตัวนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ขนาด 5.5 แรงม้า เบนซิน4จังหวะ เป็นรถชนิดเพลาเดี่ยว ส่งกำลังด้วยระบบเฟืองจักรวาล รุ่นนี้ไม่มีสายพาน ฟังก์ชันการทำงานนะครับ พรวนชักร่อง ยกแปลง ชุดอุปกรณ์ของรถพรวนดินรุ่น GH45 จะมีเป็นชุดพรวนดินกับชุดใบแหวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละตัวกันครับ ตัวแรกจะเป็นชุดพรวนดินนะครับ ของรุ่น GH45 1 ชุดจะมีอยู่ 2 ข้างนะครับ ซ้ายและขวาประกอบไปด้วยใบพรวนจะเป็นบัว 3 ชั้นนะครับ 1 2 3 รวมกัน 2 ข้างจะเป็น 6 ชั้นนะครับ มีความกว้างข้างละ 25 เซนติเมตร สามารถถอดปรับได้ 2 ระดับ วิธีการถอดปรับระดับนะครับ จะมีกิ๊บล็อกและสลักให้เราถอดกิ๊บด้านล่างออกนะครับ แล้วก็ดึงสลัก ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถถอดได้ เมื่อถอดเสร็จแล้วจะเหลือข้างละ 12.5 เซนติเมตรนะครับ วิธีการประกอบใส่ใบพรวนเข้าเหมือนเดิมนะครับ ให้รูสลักและแกนตรงกันนะครับ สวมเข้าไปเลยครับ สวมเข้าไปแล้วให้สังเกตจะมีใบคู่ที่ตรงกันนะครับ ก็คือคู่หน้ากับคู่หลังนะครับสองตัวนี้จะตรงกันครับ แล้วก็ใส่สลักเข้าไป ล็อกกิ๊บด้านล่างเหมือนเดิมครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าสามารถปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมของพื้นที่หน้างานนะครับ ต่อมาจะเป็นชุดของใบแหวกนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ จะแหวกออกทั้งสองข้าง หน้าที่ของมันคือการแหวกชักร่องขึ้นแปลงนะครับ จะสามารถปรับความกว้างของร่องได้2ระดับนะครับ และปรับลึกตื้นได้ตามความต้องการนะครับ วิธีการปรับระดับความกว้างของร่องนะครับ อันนี้คือระยะที่กว้างสุดนะครับ จะอยู่รูที่1นะครับ รูนี้ รูนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ให้มันตรงรูแล้วก็ใช้น็อต ล็อกเข้าไปนะครับ ขันล็อกให้แน่นนะครับ ส่วนระดับที่2จะแคบลงมานะครับ จะเป็นรูที่2นะครับ ตัวรูตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็เข้าด้านล่าง ขันล็อกให้แน่นนะครับ ระยะของร่องก็จะแคบ เข้ามานะครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบอุปกรณ์เข้ากับตัวรถนะครับเริ่มจากชุดใบพรวนก่อนเลยครับขั้นตอนแรกหาลูกค้าอยู่คนเดียวให้ลูกค้ายกล้อขึ้นลักษณะนี้ครับแล้วก็ถอดสลัก ถอดกิ๊บออกก่อนนะครับแล้วก็ถอดสลัก ใช้นิ้วสอดเข้าไปในรูครับ แล้วก็ดึงล้อออกมา แล้วก็นำอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับไว้ใกล้ๆนะครับไว้ด้านข้าง วิธีการใส่ใบพรวนของแต่ละข้างนะครับจะมี คมนะครับ คมต้องไปด้านหน้าเสมอนะครับด้านนี้จะเป็นคม จะมีคม กับสันนะครับ อันนี้คมคือสันนะครับจะมีขีดๆอยู่ เอาคมมาด้านหน้านะครับ แล้วก็ใส่ จะมีรูสลักนะครับใส่ให้ตรง ใช้ สลัก กับกิ๊บล็อกไว้เหมือนเดิมครับ อีกข้างหนึ่งใส่เหมือนกันเลยครับคมไปด้านหน้า ถอดกิ๊บล็อกและสลัก ใส่สลักเข้าไปครับ อย่าลืมล็อกกิ๊บ ทุกครั้งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับหากใส่เสร็จแล้ววิธีตรวจสอบว่าใส่ถูกต้องหรือเปล่าให้เราดูที่ใบตัวนี้นะครับจะเป็นคม จะเป็นใบที่คู่กันนะครับลักษณะนี้ครับผม วิธีการใส่ล้อคืนนะครับให้เรานำล้อที่จะใส่มาวางไว้ใกล้ๆนะครับแล้วก็ยกขึ้นเหมือนเดิมครับ ถอดกิ๊บล็อกกับสลักออก นำล้อสวมเข้าใส่เลยครับ ตะเข็บของล้อต้องลูกศรชี้ไปด้านหน้านะครับสังเกตนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งใส่เหมือนกันครับ เรียบร้อยครับ วิธีตรวจเช็คลายตะเข็บของล้อต้องชี้ไปด้านหน้านะครับทั้งสองข้างนะครับเหมือนกันครับ ต่อไปเราจะติดอุปกรณ์ชุดแหวกชักร่องนะครับขั้นตอนแรกนำล้อค้ำด้านหลังออกก่อนครับ ถอดสลักและกิ๊บล็อกออกจะมีประกับ ล็อกอยู่นะครับเอาเก็บไว้ก่อนนะครับยกแฮนด์ขึ้นนะครับแล้วก็ถอดออก ในส่วนของชุดใบแหวกชักร่องนะครับจะมีอุปกรณ์เสริมคือข้อต่อกับชุดสลักล็อกขั้นตอนแรกให้เราเอา ข้อต่อสวมเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้สลัก ตัวนี้ล็อก จะมีกิ๊บตัว R ตัวใหญ่นะครับ ล็อกด้านล่าง นำชุดใบแหวกเข้ามาสวมครับ สามารถปรับระดับความลึกตื้นได้ตามหน้างานนะครับเราจะมีกิ๊บล็อกนะครับล็อกตามรูนะครับให้รูของใบแหวกกับข้อต่อตรงกันนะครับแล้วก็ใส่สลัก กับกิ๊บล็อกเหมือนเดิมครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เรามาทำความรู้จักส่วนประกอบสำคัญบนตัวรถกันครับเริ่มจากบริเวณด้านหน้านะครับจะเป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดท่อไอเสียตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับกรอง ID อันนี้จะเป็น ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดลานสตาร์ทครับผม ต่อมาจะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับจะมี เป็นชุดล้อค้ำนะครับ ถัดมาจะเป็นบริเวณของแฮนด์ครับผมด้านซ้ายนี้คือคลัตช์นะครับกดคลัตช์เพื่อทำงานนะครับ ปล่อยคลัตช์เพื่อหยุดทำงานฝั่งขวาจะมีสวิตช์ on off กับคันเร่งนะครับ เร่ง speed ดันคันเร่งไปด้าน high นะครับหรือตัว H นะครับ ลด speed คือดันคันเร่ง ออกไปด้าน L นะครับหรือ low นะครับ กรองอากาศจะมีระบบกรองฝุ่นดักฝุ่น2ชั้นนะครับคือกรองแห้งนะครับ ตัวนี้เป็นกรองแห้ง จะมีไส้กรองอยู่ด้านในครับตัวนี้ต้องหมั่น เช็คและทำความสะอาดอยู่เสมอนะครับหรือใช้ลมเป่าทำความสะอาดออกได้เลยครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ต่อมาจะเป็น ในชุดของกรองเปียกนะครับดักฝุ่นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้เราเติมน้ำมันเครื่องที่เติมเหลือนะครับเคลือบไว้ ก่อนอื่นถอดฝาครอบออกก่อนครับ ภายในก็จะประมาณนี้ครับ ให้เราเคลือบน้ำมันไว้เพื่อดักฝุ่นครับ ตัวนี้จะมีขีดระดับบอกนะครับก็คือให้เติมนิดเดียวพอนะครับครึ่งขีด ห้ามเกินขีดนี้นะครับ และจะมีไส้กรองอีกชั้นนะครับ ดักฝุ่นเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ย้ำว่าควรดูแล ควรตรวจเช็ค ก่อนและหลังใช้งานอยู่เสมอนะครับ ระบบน้ำมันของรถพรวนดินรุ่น GH45 ตัวนี้จะเป็นถังของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับความจุอยู่ที่ 2.5 ลิตร โดยน้ำมันที่เติมนะครับก็จะเป็นน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์91 และแก๊สโซฮอล์95 นะครับ ฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับจะมีฝาสีส้มนะครับกับสีแดงนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่อง เติมที่ความจุ 0.8 ลิตรนะครับ จะมีระดับของการวัดบอกอยู่นะครับ เติมให้เลยขีดตัว H ขึ้นมานะครับ ส่วนน้ำมันเกียร์สามารถเติมได้ตัวนี้ครับ ปริมาณ 1 ลิตรครับผม สามารถเปิดแล้วเติมได้เลยครับผม จุดเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ประแจเบอร์ 12 ครับ ขันคลายออก ส่วนจุดถ่ายของน้ำมันเกียร์นะครับ จุดถ่ายของน้ำมันเกียร์อยู่ด้านหลังนะครับ ข้างล่างของเสื้อเกียร์ จะมีน็อตเบอร์ 10 ตรงนี้ครับ สามารถใช้ประแจเบอร์ 10 ขันคลายเปลี่ยนถ่ายได้เลยครับ ระยะเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์นะครับ 20 ชั่วโมงแรกของการใช้งานให้เปลี่ยนถ่ายเลยนะครับ ต่อไปทุกๆ 150 ชั่วโมงครับผม วิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์ขั้นตอนแรกนะครับ รุ่นนี้จะมี ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ให้เรากดเข้าไปสัก 1-2 ทีก่อนนะครับ ต่อไปมาที่สวิตช์ครับ on สวิตช์ ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ บิดคันเร่งไปประมาณสัก 3-4 ขีดนะครับ ดึงสตาร์ทได้เลยครับ กำคลัตช์รถก็จะทำงานเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเร่งความเร็วรอบ ตามความต้องการได้เลยนะครับ วิธีดับ กดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง off เครื่องยนต์ก็จะหยุดเลยนะครับ แนะนำนะครับ กดปั๊มน้ำมันแค่ 1-2 ทีพอนะครับ หากลูกค้าเผลอกดปั๊ม เยอะเกินนะครับ จะทำให้ คาบูนี้สูบน้ำมันเข้าไปเยอะเกินนะครับ จะทำให้น้ำมันท่วมคาบูและสตาร์ทไม่ติดครับ วิธีแก้ไขนะครับ หากน้ำมันท่วมคาบูให้ทำการเดนน้ำมันทิ้งนะครับคลายน็อตตัวบนนะครับ หมุนซ้ายไปแล้วก็เดนน้ำมันทิ้ง ให้หมดคาบูเลยนะครับ แล้วค่อย ปิด รูน้ำมัน ล็อกให้แน่น แล้วปั๊มน้ำมันใหม่ 1-2 ที แล้วทำการดึงสตาร์ทครับ การทำความสะอาดตัวรถหลังจากใช้งานเสร็จแล้วรอให้เครื่องเย็นก็จะสามารถใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับ จุดที่ต้องทำความสะอาดเป็นพิเศษนะครับ บริเวณเครื่องยนต์ บริเวณคีบระบายความร้อน อย่าให้มีโคลนหรือดินเข้ามาเกาะไว้นะครับ จะทำให้เครื่องยนต์ร้อนง่าย ควรล้างทำความสะอาดออกให้หมด บริเวณแผ่นคันเร่ง ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ต่อมาจะเป็นบริเวณซีลที่อยู่บริเวณเพลาล้อถ้ามีเศษดินเศษหญ้าเศษวัชพืชเข้าไปเกาะติดให้ทำการนำออกอย่าปล่อยให้ติดค้างไว้นานหากวัชพืชเกาะติดกันแน่นและนานจะทำให้เกิดการบีบอัดซีลทำให้ซีลแตกหรือรั่วได้นะครับต่อมานะครับรถรุ่นนี้จะได้ล้อยางตันไปควรหลีกเลี่ยงหรือระวังในส่วนของวัตถุที่มีคมเวลาที่เราเดินไปเหยียบจะทำให้เนื้อยางฉีกขาดได้หรือวัตถุที่มีความร้อนสูงเช่นกองไฟจะทำให้ยางของเราเกิดความเสียหายได้ครับล้อยางตันข้อดีก็คือไม่ต้องเติมลมยางในส่วนของชุดสายต่างๆก็เก็บให้อยู่ในลักษณะที่เหมาะสมอย่าให้หักให้พับ นะครับ ในส่วนของการดูแลบำรุงรักษาคลัตช์ตัวนี้นะครับเมื่อเรากำรถจะทำงานเมื่อเราปล่อยรถจะหยุดทำงานเมื่อเรากำปล่อยไปเรื่อยๆจะเกิดการเสียดสีระหว่างร่องคลัตช์ ตรงนี้นะครับ ให้ทำการทาจาระบีบริเวณลูกรอกเพื่อจะให้กำคลัตช์ได้ง่ายขึ้นและลดการเสียดสีของเหล็กนะครับคลัตช์จะไม่ฝืดไม่เกิดความเสียหายเมื่อเหล็กกระทบกันครับการดูแลรักษาชุดลาสตาร์ทนี่คือชุดลาสตาร์ททั้งหมดนะครับจะมีฝาครอบที่เป็นช่องลมอยู่จะมีเศษดินเศษฝุ่นเข้าไปได้นะครับวิธีการถอดทำความสะอาดก็คือจะมีน็อต เบอร์ 10 3 ตัวนี้ครับ ให้ลูกค้าคลายออก ทั้ง 3 ตัวแล้วก็จะสามารถเปิดฝาครอบออกมาฉีดล้างทำความสะอาดได้เลยครับวิธีการดึงลาสตาร์ทที่ถูกต้องนะครับให้เราดึงมาให้เขี้ยวลาสตาร์ทเกาะก่อนแล้วค่อยดึงยาวนะครับ ไม่ควรดึงทีเดียวแบบนี้นะครับ หรือว่าดึงย้ำๆหลายทีนะครับไม่ควรนะครับไม่ควร แบบนี้นะครับ การถ่ายน้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์จอดรถนานไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลา 1 เดือนขึ้นไปจำเป็นต้องถ่ายน้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์นะครับเพราะน้ำมันเชื้อเพลิงจะหมดประสิทธิภาพหรือน้ำมันบูดนะครับเกิดคราบตะกันที่คาบูทำให้สตาร์ทไม่ติดหรือติดยากจุดถ่ายน้ำมันคือจุดนี้นะครับจะเป็นน็อตเบอร์ 10 ให้ใช้ประแจเบอร์ 10 คลายออกนะครับ ก็จะสามารถถ่ายน้ำมันออกหมดถังเลยครับ รุ่นนี้จะไม่มีวาล์วเปิดปิดน้ำมันนะครับ การรับประกันและการบริการหลังการขายรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นทุกรุ่นมีรับประกันความบกพร่องจากการผลิตจากโรงงานเป็นระยะเวลา 1 ปีภายในเครื่องยนต์ส่วนอุปกรณ์ภายนอกที่สึกหรอได้ตามการใช้งานไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนะครับในส่วนบริการหลังการขายนะครับเกษตรพอดีมีทีมช่างคอยให้บริการดูแลตลอดการใช้งานนะครับสามารถสอบถามหรือปรึกษาได้ตลอดอะไรครบตามสโลแกนนะครับบริการดีบ่มีถิ่มบ่มีป๋าเหมือนเดิมครับสุดท้ายนะครับหากรถเกิดความผิดปกติเช่นเกิดเสียงดังผิดปกติให้หยุดใช้งานและรีบติดต่อทีมช่างของเกษตรพอดีเพื่อทีมช่างจะให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเกษตรพอดีทำคลิปดีๆต่อไปด้วยครับหากท่านไหนสนใจรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นทุกรุ่น สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ